สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่เดือน
สวัสดีตอนบ่ายๆค่ะ
จ้าสวัสดีแฟนเพจของ Kitsadagoodcar ทุกท่านนะคะ
ค่ะ
ก็เข้ามาแล้วก่อนอื่นเลยขออนุญาตนะคะกดไลค์กดแชร์
ค่ะ
เนาะกด Subscribe ให้กับนุ้ยกับพี่เดือนแล้วก็
อ่าฮะ
ให้กับทีมงานของทาง Kitsadagoodcar ทุกท่านนะคะ
ค่ะ
เนาะก่อนอื่นเนาะเราก็กราบสวัสดีของแฟนเพจแล้วนะ
อืมจ้ะ
จะบอกว่าวันนี้นะคะพี่เดือนเราก็มีในรถนะคะ
ค่ะ
city car ใช่แนวเล็กๆอย่างแรกเลยพี่เดือนเรามานำเสนอกันก่อนเลย
มานำเสนอ ค่ะ ค่ะตรงนี้นะ
นะสำหรับคันนี้ก่อนเลยดีกว่านะ
ใช่ค่ะ
ใครที่เป็นสายซิ่ง Mazda 2 เครื่อง 1.5 นะตัวนี้เป็น Sport Limited Edition นะคะลูกค้าบอกก่อนเลยนะคันนี้เราเปิดไปเลยจากราคาจริงๆเจ้านายวางตั้งอยู่หน้าร้าน 329,000 ตอนนี้
ค่ะ ค่ะราคาพิเศษเลย
เราราคาพิเศษในไลฟ์สดนะคะในไลฟ์สดนุ้ยกับพี่เดือนเอาไปเลยค่ะ
วันนี้ ค่ะ
299,000 บาทเท่านั้น
ค่ะ
คันนี้นะนุ้ยบอกเลยว่าสไตล์สปอร์ตรถสวย
อือฮึ
นะ สามารถขับได้เลยไม่ต้องไปแต่งอะไรเพิ่มเพราะคันนี้สเกิร์ตรอบคันพี่เดือน
ใช่ ใช่ ถูกต้องค่ะ แต่งมาจากศูนย์เลยนะคะตัวนี้เนาะ
ถูกต้อง Sport Limited Edition ตัวนี้นะคะ
สปอร์ตใช่ค่ะ
ตัวนี้นะคะปี 2013 นะคะเครื่อง 1,500 ตัวนี้ราคาพิเศษแค่ 299,000 บาทเดี๋ยวให้ลูกค้าดูก่อนนี่เห็นไหมคะกระจังหน้านะคะโลโก้ของเขายังอยู่เงาแวบเหมือนเดิมพี่เดือน
ค่ะ ใช่ค่ะ
ไม่มีถลอกปอกเปิกใดๆทั้งสิ้น
มาด้าเป็นโลโก้สวยนะรถ
สี เดิมๆ
ใช่สวยมาก่เลยนะ
ใช
โลโก้เขาออกแบบมาได้สวยงามมาก
โลโก้เงาสวยมากๆนะคะลองดูสเกิร์ตนี่สเกิร์ตรอบคันตัวนี้แต่งเต็มหมดแล้วนะแต่งทั้งชุดแต่ง นะทั้งสปอตไลท์ไฟตัดหมอกทุกอย่างคันนี้แต่งเต็มมาหมดเลย ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มแล้วลูกค้าขาใครได้ไปแล้วอยากจะเข้ากลุ่มพวก Mazda Club
ค่ะ
คันนี้เข้าได้เลยนะ Mazda 2 Club นี่ไฟของเขาแอบมีแบบรมดำนิดหน่อยค่ะพี่เดือนเพื่อความแบบดุดันสวยมากขึ้นเนาะแล้วมาพร้อมกับแม็กรมดำด้วยตัวนี้นะคะเป็นแม็กโรงงานนะลูกค้าบอกเลยว่าแข็งแรงทนทานกว่าแม็กแต่งแม็กซิ่งทั่วไปนะ
จ้า ค่ะ
เห็นไหมคะสเกิร์ตก็ไม่มีรอยถลอกใดๆทั้งสิ้นกระจกมองข้างเห็นไหมคะตัวนี้ก็จะมีกระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวและเนาะกันศาสตร์ กันศาสตร์ตัวนี้ก็จะเป็นกันศาสตร์ Mazda 2 Sport แล้วตัวนี้นะคะ มีโลโก้ Mazda เลย เป็นของรุ่นมันเลยค่ะพี่เดือน
ถูกต้องค่ะ
แน่สเกิร์ตรอบข้างเห็นไหมคะ มีครบหมดเลย นี่ค่ะ ความสวยของเขา เขาแต่งมาด้วยนี่เลย
คาดสติกเกอร์ Racing 2นะคะ
ถูกต้อง
ตรงนี้นะคะ
ถูกต้องค่ะพี่เดือน
นี่เลยนะคะ เป็นรุ่นพิเศษเลยนะบอกได้เลยเนี่ยสติกเกอร์คาดสวยงามมากๆเลยนะคะ
ใช่
ตรงนี้
ใช่ค่ะเนาะ
นะ
ด้านหลังของเขา Mazda 2 สไตล์ของเขาจะเป็นประมาณนี้ ไฟท้ายเขาก็จะสวยมากเลย เห็นไหมคะ ไม่มีรอยถลอกไม่ได้เปลี่ยนไฟนะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำแน่นอน ผ่อนเดือนเท่าไหร่นะคะ คันนี้ผ่อนเดือนประมาณเท่าไหร่ดีพี่เดือน
ประมาณ 5,000 กว่าบาทนะคะ ตัวนี้นะผ่อนได้นาน 84 งวดเลยนะคะ
นี่เลย
ตัวนี้นะส่งแค่ 5,000 กว่าบาท
อ่ะ
84 งวดไปเลยค่ะแล้วก็รับเงื่อนไขดอกเบี้ยพิเศษก็คือ
ใช่
2.79 นะคะ
เริ่มต้นเลยนะคะ 2.79 มาเลยค่ะ ลูกค้าค่ะ ห้องเก็บสัมภาระเขากว้าง กว้างมากๆนะคะ แล้วหนูอยากให้ดู เพราะว่าเราบอกว่าเราการันตีในส่วนของการซื้อรถเข้ามาจริงๆนะ นี่ค่ะ ให้ดูน็อต ไม่มีขยับ เน่สติกเกอร์หรือว่าโลโก้เขายังเป็นโลโก้ Mazda ตัวเดิมนะ แล้วรอยอาร์ครอยน็อตเขาไม่มีขยับไม่มีแกะเลย เห็นไหมคะ คือสักหลาดทุกอย่างยังใหม่เอี่ยมกริบ คือยังไม่มีรอยถลอกใดๆทั้งสิ้นนะ ตรงนี้ก็ยังใช้งานได้ทุกดีจริงๆ อ่ะ เราให้ดู นิดหนึ่งนี่ค่ะ เห็นไหมคะ ยางอะไหล่เครื่องมือแม่แรงทุกอย่างเรามีให้ลูกค้าครบ เราซื้อมาบางทีลูกค้าเก่าไม่มีให้เราไม่ต้องห่วงค่ะ แต่ออกไปจากเรามีให้ครบแน่นอนนะ สปอยเลอร์แนบท้ายเห็นไหมคะ มีไฟเบรกดวงที่ 3 สปอยเลอร์ตัวนี้มาพร้อมกับชุดแต่งของเขาเลยนะลูกค้านะ ตัวนี้นะคะ บอกเลยว่าคันนี้ครบทุกอย่างฟังก์ชันครบชุดแต่งรอบคันเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านในกันนิดนึงค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวกล้องเข้าข้างในก่อนค่ะ ค่ะ รถสวยมากนั่งสบายเลย่ค่ะตรงนี้
ใช เนาะกับวันนี้อากาศดีๆ นะคะดูสไตล์สปอร์ตเขาคอนโซลเขาจะมาประมาณสีดำ นะคะ สีดำเครื่องเล่นวิทยุใช้ได้จริงนะ เพราะว่าเมื่อกี้ลอง test เรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
นะคะสำหรับตัวนี้เริ่มต้นที่แอร์แบ็กแล้วนะคะ แล้วก็คอนโซลสีดำวิทยุ Kenwood นะคะลูกค้าฟังก์ชันต่างๆของเขาใช้งานได้แล้วที่สำคัญนี่พวงมาลัยเป็น multifunction นะคะพวงมาลัยเป็น multifunction นะสามารถปรับเปลี่ยน โหมดอะไรก็แล้วแต่นะคะตรงนี้ไม่ต้องละสายตาไปกดที่วิทยุสะดวกสบายมากๆเลยสำหรับใครที่ชอบขับรถโดยที่แบบชอบปรับเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยเนาะ มาที่เบาะเขาเบาะของเขาจะเป็นของนี่ลายตัวนี้เลยจะเป็นเบาะสีครีมหรือสีเบจเนาะประมาณสีครีมนะคะ ลายตารางของเขาจะเป็นอย่างนี้เลยค่ะที่วางของเห็นไหมครับที่ชาร์จแบตในรถเนาะ
บอกได้เลยนะคะว่าตัวนี้รถเล็กๆพริกขี้หนูนะคะ
จ้ะ
กว้างขวางมากนะคะนั่งสบายเลยนะคะตรงนี้เนาะไม่ว่าจะเป็นตอนหน้าหรือตอนข้างหลังนั่งได้สบายเลยนะคะตรงนี้เนาะนั่งกันได้3คนนะคะตรงนี้เนาะเดี๋ยวเรามาที่ด้านหน้ากันนะคะตอนนี้เปิด
ค่ะ อยากให้ดูทั้งคันจริงๆคันนี้นะคะอยากนำเสนอ
ใช่ค่ะ บอกได้เลยว่าเครื่องแน่นมากๆเลยนะคะตรงนี้นะ นี่นะคะตรงนี้นะ
เครื่องเดิมน็อตเดิ่มถึงจะดูเหมือนรถแต่งนะคะแต่ว่าเราแต่งแค่เฉพาะตัว
ใช
body ใส่สเกิร์ตรอบคันแต่ว่าตัวเครื่องเป็นเครื่องเดิมรอยอาร์ครอยน็อตยังเหมือนเดิมนะคะน็อตไม่มีขยับเลยมีโลโก้
ค่ะ
Mazda เหมือนเดิมเห็นไหมคะตัว แผ่นมอกทุกอย่างยังอยู่เหมือนเดิมแผ่นเพจทุกอย่างมีครบสำหรับคันนี้เลย Mazda 2 นะคะปี 2013 เนาะตัว Sport Limited Edition นะจ๊ะราคาพิเศษในไลฟ์สดนุ้ยกับพี่เดือนไปเลย 299,000 บาทผ่อนเท่าไหร่จ๊ะ
299,000 บาทค่ะ ผ่อน 5,000 กว่าบาทนะคะผ่อนนาน 84 งวดและรับดอกเบี้ยพิเศษ 2.79 นะเราต้องย้ำนิดนึงนะเพราะเราได้ดอกเบี้ยพิเศษนะแล้วก็ค่างวดก็ไม่แพงนะผ่อนถูกมากๆเลยนะคะตรงนี้
โอ้โห ใช่ ไม่แพง นะลูกค้าเนาะอยากนำเสนอนะคะใครกำลังมองหา
ค่ะ
Mazda จะเอาไปแต่งหรือว่าเป็นวัยรุ่นนะคะทำงานก็ดีวัยรุ่นก็ใช้ได้
ใช่ค่ะ
รีบเลยผ่อนไม่แพงผ่อนเบาๆได้ปี
ค่ะ
2013 ปีก็ไม่เก่าค่ะพี่เดือน
ใช่ค่ะแต่จริงๆกับตัวนี้ไม่ต้องแต่งอะไรมากแล้วสวยหล่ออยู่แล้ว
ไม่ต้องแต่งพอเขามาและครบหมดแล้ว
ใช่ สวยหล่ออยู่แล้วครบเลยนะเอาไปนี่ขับอย่างเดียวเลยนะเติมน้ำมันขับอ่ย่างเดียวนะแค่ที่สำคัญนะเติมน้ำมันไม่ต้องกลัวนะประหยัดนะคะเครื่อง 1,500นะคะตัวนี้ 1.5
ใช ถูกต้อง ใช่ค่ะ ประหยัดน้ำมันด้วย
ใช
วันนี้เราบอกว่าทั้งสองคันที่เราจะนำเสนอให้ลูกค้าดูนะคะ
่ ค่ะ
เรานำเสนอที่แบบแต่งเสร็จครบหมด
อืม ใช่
ชุดแต่งรอบคัน
ค่ะ
แม็กใส่ให้แล้วสเกิร์ตรอบคันสปอยเลอร์ครบ
ใช่ค่ะ ครบหมด
บอกเลยว่าไม่ต้องทำอะไรเลยนะสำหรับอีก่คันหนึ่งมาเลยจ้ะ
ใช อีกคันหนึ่ง
สำหรับคันนี้เลยค่ะพี่เดือน
ค่ะตัวนี้เป็น Honda Jazz นะคะตัวนี้
ใช่เลย
นะเป็น Honda Jazz ปี 2014 นะคะตัวนี้
ตัวนี้ปี 2014 เครื่อง 1,500 เหมือนกันบอกเลยค่ะประหยัดน้ำมันสู้พอๆกันเลยนะไม่ต้องห่วงเรื่องการกินน้ำมันนะแต่ว่าอันนี้ให้แบรนด์เขานิดนึงเป็นแบรนด์ของ
ค่ะ
Honda
Honda ค่ะ 379,000 บาทจากราคาปกติหน้าร้าน 399,000 บาทตัวนี้ค่างวดตกอยู่ประมาณ 7,000 นะค่างวดตกประมาณ 7,000 เครดิตดีกู้เต็มฟรีดาวเลยนะออกรถ0
ใช่ค่ะ
บาทได้เลยนะคะตัวนี้ผ่อนประมาณ 7,000 ผ่อนได้นานๆยาวๆไปเลย84 งวดเหมือนกันดอกเบี้ยพิเศษเหมือนกันค่ะ 2.79 นะคะตรงนี้
ใครที่กำลังมองหา Honda Jazz นำเสนอคันนี้ครบชุดแต่งครบชุดแต่งรอบคัน สเกิร์ตทุกอย่างมีหมดนะคะไฟเห็นไหมดูเลยดูด้านหน้าก่อนเลยสปอยเลอร์ หรือว่าสเกิร์ตรอบคันไฟตัดหมอกครบสปอตไลท์ daylight ทุกอย่างมีหมดคันนี้ครบเลย
ใช่ค่ะ ค่ะ
พามาดูแม็กกันนิดหนึ่ง
ค่ะเดี๋ยวลงมาดูกันที่ล้อแม็กนะคะ
นี่เลย
ตัวนี้นะ แม็กลายสวยมากๆเลยนะ ตัวนี้นะ แม็กขอบ 15 เลยนะคะ ตัวนี้สวยมากๆเลยนะคะ เสียงไม่มีค่ะ เสียงแหบๆค่ะ
แม็กขอบ 15นะคะแม็กสวยมากๆนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะยางใหม่นะ ยางใหม่4เส้นเลยนะคะ ตรงนี้เนาะ
มาดูกันเรื่อยๆค่ะตัวนี้ จ้า มาพร้อมกับ กันศาสตร์เรียบร้อยแล้ว นะจ๊ะ มา Honda Jazz หน้าตาเหมือนกันทั่วๆไปค่ะแต่คันนี้มันไม่เหมือนเพราะว่ามันมี ชุดแต่งให้แล้วรอบคันหมดแล้วสเกิร์ตหมดแล้วนะคะแล้วมาส่วนของนี่ด้านหลังมีตัวสปอยเลอร์
ค่ะ
ครบเลยตัวนี้ลูกค้าไม่ต้องไปติดแล้วเพราะว่ามันติดมาพร้อมกันหมดแล้วนะจ๊ะ นี่ไฟท้ายทุกอย่างของเขาก็จะหน้าตาแบบ Honda Jazz นี่แหละแต่แค่เราอยากนำเสนอคันนี้เนื่องจากว่าตัวนี้มันมีชุดแต่ง
ใช่ค่ะได้ชุดแต่งรอบคันนะ
นะจ๊ะ
มีเซ็นเซอร์ถอยหลังด้วยนะคะ ตัวนี้นะ
ใช่ค่ะ
เพิ่มเซ็นเซอร์ถอยหลังให้อีก2จุดเลยนะคะ ตัวนี้นะ เป็นเครื่องยนต์
เซ็นเซอร์ครบ
VTEC นะคะ ตัวนี้
นะคะสามารถเอาเข้าขับ Honda Jazz ขับได้เลยเนาะคันนี้เลยจ้ะ
ค่ะ ขับรุ่นนี้ไม่ต้องอายใครเลยนะคะ ตัวนี้เนาะ
ใช่
โชว์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันนะคะ ตอนนี้นะ
ใครที่กำลังมองหา Honda Jazz รีบเข้ามาดูค่ะลูกค้าไปครึ่งคันกันแล้วนะตอนนี้นะ
ค่ะ
Kitsadagoodcar ของเรานะคะมีรถมากกว่า 500-600 คัน ใครที่กำลังมองหามาเลยรีบเลยรีบเข้ามาอ่ะเรามาดูภายในกันนิดนึงตัวนี้นะคะด้านข้างของเขาเห็นไหมประตูด้านข้างหรือว่าเบาะจะเป็นหนัง นะคะคอนโซลด้านหน้าจะเป็นเหมือน two-tone นะคะจะมีสีเทากับสีดำตัวนี้เหมือนเดิมค่ะแอร์แบ็กคู่แล้วเนาะหน้าตานี่ วิทยุของเขาจะเป็นตัวเดิมๆของโรงงานค่ะไม่มีการเปลี่ยนวิทยุใดๆทั้งสิ้นสามารถใช้งานได้ทุกฟังก์ชันทุกการใช้งานนี่ปุ่มแอร์ปุ่มระบบทุกอย่างเหมือนเดิมไม่มีรอยถลอกใดๆทั้งสิ้นเนาะนี่ ปุ่มพวก outlet พวก USB นะคะเพิ่มมาอยู่ตรงนี้ นะจะได้ไม่เกะกะลูกค้านะคะ ช่องการใช้งานนี่ช่องวางแก้ววางอะไรทุกอย่างใช้งานได้ปกติพวงมาลัยไม่ได้หุ้มใหม่นะคะพวงมาลัยไม่มีรอยถลอก นะโลโก้ Honda ยังเหมือนเดิมไม่มีรอยถลอกใดๆทั้งสิ้นนะจ๊ะ นี่มาดูเบาะกัน สไตล์สปอร์ตเหมือนกันค่ะ คันนี้เบาะเป็นเบาะหนังสีดำไม่ร้อนนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ Honda Jazz ปี 2014 ราคาเอาไปเลย 379,000 บาทเท่านั้นค่ะ อ่ะ เดี๋ยวลองดูด้านหลังเขานิดนึงเนาะตัวนี้จะเป็นระบบแบบแฮชแบ็กเนาะ
ค่ะ
5 ประตูนะคะลูกค้า
ค่ะใช่ค่ะ นะเป็นเบาะหนังนะเบาะหนังอย่างดีเลยนะคะตัวนี้เนาะ ผ่อนประมาณ 7,000 กว่าบาท
ตามไม่ทัน
นะ
พี่เดือนตามไม่ทันส่งแล้วตามไม่ทัน
ค่ะ ใช่ค่ะส่งประมาณ 7,000 กว่าบาทนะคะตัวนี้เนาะผ่อนนาน
มา
84 งวดได้เลยนะคะตัวนี้เนาะค่างวดผ่อนกันยาวๆไปเลยนะคะตรงนี้เนาะ
ใช่ค่ะ มาค่ะสำหรับ
ค่ะ
2 คันนี้เนาะวันนี้เรานำเสนอนะคะ ก็จะเป็นตัว Mazda
ค่ะ
2 เนาะ Mazda 2 นะคะ ตัว Sport Limited Edition ปี 2013 ราคา
ค่ะ
299,000 บาท
299,000 บาท
ผ่อนแค่ 5,000 กว่าบาท
5,000 กว่าบาทค่ะผ่อนนาน 84 งวดเลยนะคะตัวนี้แล้วก็อีกคันหนึ่งเป็น
นะคะตัวนี้ ใช่ค่ะ
Honda Jazz ปี 2014 นะคะตัวนี้เป็นตัว V นะคะ
ไม่ว่าจะอาชีพอะไรนะคะ ลองเข้ามาสอบถามเราก่อนเนาะ
ค่ะ
ไม่มีอาชีพหรือว่าทำอาชีพอะไรก็แล้วแต่ไม่คิดว่าจะซื้อได้หรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ
เนาะสามารถติดต่อโทรเข้ามาสอบถามกันก่อนเลย
โทรกันเข้ามานะ โทรเข้าไปที่เบอร์แอดมินนะคะตัวนี้นะจะรับสายนะเป็นเบอร์ 083 222 2203 นะ
สำหรับวันนี้นุ้ยกับพี่เดือนขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบพระคุณที่ติดตามค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ